อ่ะสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนกับผม ก็ขิมาตามแนวทาง ของพ่อย่ากันต่อเนาะพี่น้องเข่าสามงวดติดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเข่าสามงวดติดติดแล้ว เพราะว่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายบอกไปตามพ่อย่ามาแล้วพี่น้องเพราะว่านัดพี่น้องเฮาว่าวันเสาร์ กลับมาวันเสาร์แล้วเด้อพี่น้องเด้อกลับมาเบิ่ง สถิติย้อนหลังกันจักสามงวดเด้อพี่น้องเด้อว่าเป็นจังได พี่น้องเฮาผู้ใดโชคมันก็อย่าลืม ค่ากาแฟพ่อเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เข้าสามงวดติดล่ะ เบิ่ง ยังพันในยังพันในเข้าบ้านไปหาพ่อเด้อพี่น้องเด้อจะให้เบิ่ง สถิติย้อนหลังกันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสถิติย้อนหลังกันก่อน มาเบิ่งงวดวันที่อั่น โอ้ยตั้งใส่กับบ่คักเนาะพี่น้อง มาเบิ่งงวดวันที่อั่น วันที่หนึ่ง มิถุนายนเนาะพี่น้องโอ้พอออกมาซอง พอออกมาซองเบิ่ง พอดีโอ้พอออกมาซองเบิ่งแล้วพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลังกันพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ พี่น้องเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ได้เห็นบ่ เข้าตัวกลับ เลขวิ่งกับหากับเจ็ดพ่อกันเน้นหากับเข้าหานี่เห็นบ่ เลขมันออกหาสอง พ่อมันให้สองหาเข้าตัวกลับเลยพี่น้องเด้อ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเขาเป็นตัวเน้นพร้อม บาทนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนพี่น้องก็เข้าตัวกลับอีก ก็เป็นตัวเน้นอีกบาทนี้เห็นบ่นี่ เห็นบ่ พี่น้องเบิ่งเอา เอฟ ซี เขามาใหม่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เห็นบ่ เรียกมันออกเก้าสองพ่อเป็นสองเก้าเข้าตัวกลับสองงวด บาทนี้ อ๋ออันนี้คือเป็นอันนี้สิบหกบาทมาเบิ่ง อันนี้หนึ่งมิถุนาตัวนี้ โอ้อันนี้เขียนผิดกันย้อนว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าเขียนวันที่ผิดละแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อเขียนวันที่ผิดซื่อว่าเป็นหยังอันนี้พ่อเพิ่นให้ต่องวดไว้พี่น้อง พ่อเพิ่นให้ต่องวดนี่เห็นบ่นี่ สี่หกหกสี่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เข้าสี่หกตรงๆเด้ เข้าสี่หกตรงๆ แต่พ่อมาเน้นสามอันนี้ต่องวด บาทนี้มาโค้งสุดท้ายพ่อมาเน้นให้ สามแปด มาเข้าตัวร่องนี่เพราะว่าโค้งสุดท้ายพ่อฟันสามแปดตัวเดียวเด้ เข้าสี่หกตรงๆนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ มาคือเก่าแล้วด้วยได้แม่ผมว่าซื้อเศร้าซื้อแล้ว เลิกแล้วหยุดไปก่อนดวงบ่ดี ดวงบ่ดีแล้ว หยุดไปสักวันปีนี้ อย่าไปฝืน เอาพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
ดี มันเอาบินมา
ข้าเอาสถิติให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอยู่ มีงวดนี้ล่ะของตรงอันสองงวดหลังนี่มีแต่เขาอันตกกลับ ผมผมเก็บไว้หมดเด้ เห็นว่าสิบหกมิถุนา กับหนึ่งมิถุนานี่ผมเก็บไว้หมดเด้ เนี่ย มันเข้าตัวกลับสองงวดที่พอเป็นบ่
ก่อนก่อน
บัดอันอันงวดนี้คือเขามีงวดนี้ล่ะเขาตรงนี่
มันยังว่าให้ตรงว่าดิ
มีงวดนี้ล่ะเขาตรงนะ
ว่าว่า
เขาสี่หกตรงๆนี่
ว่าก่อนนั้นมันนั่นนั่นอัน
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
ให้กลับเอา
เอฟซี เพิ่นเบิ่งเลย มีงวดนี้ล่ะเขาตรงๆนี่ เขาสี่หกตรงๆนี่
อย่างนั้นเป็นนักอัน ทุน แปดสามเก้าสามเพิ่นเป็นนัก
แมนเพราะว่าผมมาโค้งสุดท้ายพ่อมาฟันให้สามแปดเด้ โค้งสุดท้ายนี่ อันนี้ผมเขียนวันที่ผิดซื้อนี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าเขียนวันที่ผิดเพราะว่าปล่อยคลิปไปแล้วมันแก่บ่ได้ นี่เด้ต่องวดกับโค้งสุดท้ายผมมานี่เด้ผมเขียนผมเขียนเดือนผิดนั่น ผมเขียนเดือนผิดบ่เป็นหยังเพราะว่าผมปล่อยคลิปไปแล้ว เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าเขียนอันเดือนผิดแต่มันก็แก้บ่ได้เพราะว่าปล่อยคลิปไปแล้ว นี่ล่ะ นี่ล่ะโค้งสุดท้าย <laughs> พอไอ้สามแปดโอ้ยผมก็มักคักมักเนี่ย กับสามหกคน เอาบ่เป็นหยังเขา เขาสี่หกอยู่นี่ เขาก็เขาอันตรงๆซ้ำบาดนี้ เขาตรงๆพร้อม
เฮ็ดเลขบ่จังนี้มัน เฮ็ด เช้าบ่หันได้เฮ็ดแล้วก็ออกไปนี่ว่าหัน
อะไรก็พ่อ
เฮ็ดเลขเขาก็ออกไปนี่ว่าหัน
โอ้
เฮ็ดแล้วก็เอาถิ่มไปนี่ก็ออกไปบ่สิไป
โอ้หัวตะเฮ็ดแล้ว
อืม
ว่าฝนก็ตกคักแต่พ่อ
แล้วมันบ่ทันได้
ฮะ ฝนมาตกคักตกแน่แท้
ออกแล้ว
โอ้ยไข่อยู่ผมมาหอดมันเศร้าพอดี แต่ว่าห้ามน้ำทางห้ามลิ้นลิ้นมา บ่ม ครับบ่มาได้จังได เอฟ ซี ถามถาว่าซั่น เอฟ ซี ก็ถาม บอกให้มาตามผมก็บอก เอฟ ซี แล้วว่ามันต้องมานะมันต้องได้มาวันเสาร์นะแม่ ต้องได้มาวันเสาร์เพราะอันก็ไกลเนาะสามอำเภอพุ่นเนาะ สามอำเภอพุ่นเด้อ ต้อง นัดมา ผมบ่ถือผมบ่ได้ผมบ่หมานดอกพ่อค่ากาแฟพ่อ
อืม
ผมบ่ถือบ่ได้จักเที่ยดอกแต่ว่าผมสิเศร้า ค่ากาแฟพ่อได้แก้
ไม่เศร้าเฮ็ดหยัง
เศร้าตัว
บ่มาละบาดนี้ติ
อันใดก็แม่
บ่มาดอกบ้านนี้ติ
บ่แม่นบ่บ่ซื้อนั่นแม่แม่ หยุดก่อนนะ หยุดหยุดก่อนมันดวงบ่ดี บ่แม่นว่าบ่บ่มาจังได เอฟ ซี ถามมาก็ดอก
จังว่าเอาบินเอามาเบิ่งจังว่ามาฉีกบินถิ่มจังซั่นดอก ว่า
พ่อตัวหังสิได้คัก
โอ้ยได้ก็ได้บ่หลายได้สองร้อยกว่า
โอ้ย มันบ่น้อยแล้วหันสองร้อยกว่า
น้อยอยู่
สองร้อยห้า
ฮะแม่ว่าน้อยบ่
น้อยจ้ะ
อันตัวเบาบ่นี่สี่หกนี่
อ่าตัวละร้อย
ป้าถือ ป้าถือสองร้อยมันก็
สองร้อยห้าสิบ
ถือสองร้อยห้าสิบพุ่นน่ะ
อือฮะ
มันก็สองหมื่นกว่าตัวน่ะ
บ่ละเนาะ
เอาบ่จังไดบาทเท่าใด
มาเจ็ดร้อยเจ็ดพันอัน ร้อยละเจ็ดพันเนี่ย
โอ้
ก็
น้อยตัวซ้ำนี่
โอ้บ่คือบ้านผมเนาะขายบ่คือกัน
บินนี่ก็ห้าสิบบาทนี่ ก็ได้สามพันหา ที่นี่บินละร้อย
โอ้ติโท ดีใจนำพอได้ตั้ง นั่นตลอด ได้ตั้งสองร้อยห้าสิบ ผมนี่ติ เป็นตาเสาหัว
ได้ก็ใช้ค่าเลขหมดแล้วล่ะ
อัน
ดีตัว
เส้นเขาเนาะ
ดีตัวแม่ได้อยู่ได้ตั้งสองร้อยห้าสิบ
งวดนี้จักสิแนวใดเด้องวดนี้
เอาอย่าวางสั่นเว้าอยู่นี่บ่มั่นใจบ่
บ่ทันได้มั่น
เป็นผู้เฮ็ดเป็นผู้ทำแท้ๆ
อืมบ่ทันได้มันบ่ทันได้มาโฮมกันหมดแล้วเลขก็มันละบ่มา
อืมเอาเอาอันนั้นก่อนพ่ออัน เนาะ เอาวิ่งบนล่าง บางหนึ่งกะสามกับสี่กับมาอยู่กับมาสี่อยู่เลขวิ่งนะ เลขวิ่งก็เก่งอยู่
แต่ว่าเราเพิ่นวิ่งนี่มันวิ่งได้อยู่วิ่งแต่ว่ามันมาประกบผิดมัน
บ่มั่นใจบ่เดี๋ยวนี้
เลขวิ่งนะมันบ่บ่มั่นใจเลขวิ่งเดี๋ยวนี้
เอาก็เลขวิ่งตัวนี้ตัวใดพ่องวดนี้
จังว่านี่แล้ว
หนึ่ง กับสี่
แต่ว่าแต่ว่าหันนั่นสี่ สี่มั่นใจขนาดได้สี่
อืม
งวดนี้สามงวดนี้แต่ห้ามบ่เอา
เอาเอางวดนี้พ่อตัดสามบ่
บ่ตัดแต่ว่าแต่มันบ่มีใน ในฟอร์มแต่ว่าเลขมันมาสามเดี๋ยวนี้
มันสามกับหยังบัดนี้ สามกับหยัง
สามกับห้า
โอ้เฮ้ย
แต่ว่าห้ามบ่เอาได้
เอาบ่เอาขี้เอาแตาหาตัวเดียวนี่บ่
บ่เอาบ่เอาจักตัว
เอาก็สิบ่เอาเลขวิ่งแหม
อืม
บางหนึ่งพ่อก็ให้สามกับสี่กับเข้าสี่นี่
แต่ว่านั่นมันบ่มีตัวใส่ สามนั่นแต่วิ่งได้อยู่แต่วิ่งตัวเดียวได้อยู่แต่บ่มีตัวใส่ บ่มั่นใจ
เว้าอยู่นี่นี่เลขวิ่งพ่อมันได้สามกับหาบ่
อืมสามตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้เอาสามตัวเดียว
แต่ว่าบ่ได้ให้ได้อันนั้นแต่ว่า
เอาพบเอาบ่ให้แบบใด
บ่ให้ประกบนี่แหละประกบบ่ได้
โอ้แต่ว่าให้วิ่ง
วิ่ง
โอ้วิ่งสามกับห้า
ให้วิ่งล่างอย่างเดียวเลยว่าจะไปอันคันว่าพื้นมันอันสามนั่น
วิ่งวิ่งสามกับห้าบ่
เรียกแต่บ่เอาหาแต่ว่าสิเอาตัวอื่น
เอาตัวใดบัดนี้ เอาตัวใดตัวอื่น เพื่อให้วิ่งตัวเดียวได้บ่
สิวิ่งหนึ่งกับศูนย์ก็ยังว่า
โอ้สามบ่เอา โอ้ผม
เออบ่เอาแต่ว่าแล้วแต่สิเอาแต่ว่าเลขข่อยมันสามอยู่แล้วเลขแต่ว่าบ่มีตัวใส่
บ่มีตัวประกบ
ฮึ เฮ็ดหมดแล้วบ่มีตัวประกบ
คือวางซั่น
แต่ว่าเลขมาสาม
เอาพ่อเขียนวิ่งตัวใดบัดนี้
หนึ่งกับศูนย์ก็ยังว่า
หนึ่งกับศูนย์เนาะผมผมเลยเขียนนะ เอา เขียนทั้งหนึ่งทั้งศูนย์หลด ผมได้เขียนผมได้เขียนสามล่ะ
สามก็ไว้หันละ
อันสาอันสามนี่ตัดเนาะ
ตัดโล
คันว่าบ่มีตัวประกบ
มุนตัวประกบแต่ว่าสามนั่น มันสิมาแน่นอนพุ่นแหละแต่ว่ามันสิจังได
แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งพ่อเน้นตัวใดนี่
แต่ว่ามันบ่พลาด
อันศูนย์กับหนึ่งนี่พ่อมักตัวใด
ก็ไว้ก็หนึ่งพุ่นละเนาะ
หนึ่งสิ
นี่แหละคันสิวิ่งสามกับหนึ่งเพิ่น ยั่งศูนย์
มันก็ยังเสียดายอยู่
อ่า แต่ยังเสียดายศูนย์แบบ
อืม
คันวิ่งสามกับศูนย์เพิ่นเสียดายหนึ่งบาทนี่ เลขมันมันมานั่นน่ะนะ
แสดงว่าแสดงว่าเลข เลขติดของพ่อสิมีสามหนึ่งศูนย์ได้นี่
อ่าเว้าพื้น
มันสิมีสามตัวได้นี่
แต่ว่าเว้าพื้นมันก็มีจังซั่นแต่ว่ามันสิให้
ให้แต่หนึ่งกับศูนย์
ให้แต่หนึ่งกับศูนย์
อืม บ้านนี้จับคู่มีตัวใดเนี่ยพ่อ
อัน ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด
บัดนี้หนึ่ง
บาทนี้หนึ่งยังพ่อบาทนี้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า โอ้เลขพองามจังวันนี้ สิบ่เข้าอีกซะบ่เนาะบ่เนาะสิเข้าอยู่เด้นี่ ให้เข้าอีกงวดที่สี่เนี่ยเนาะพ่อ
เอาอัน สามหนึ่งเจ็ด
อืม
มั่นใจสิบเจ็ดเลขนะงวดนี้
โอ้
หนึ่งเจ็ด
สาม หนึ่ง เจ็ด
ครับนั่น เอาสามเอาเอาเอาศูนย์ห้าสามศูนย์ห้าอีกตัวหนึ่ง
โอ้มีสามโลงวดนี้มิดได้เท่าเลขสามตัว
อ่า
อันนี้ก็พอสามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้า คันบ่ออกศูนย์ห้าก็ออกสิบเจ็ดเลข
สาม
งวดนี้ คันสิซื้อก็ซื้อ
โอ้ งวดนี้มันมัน มัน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 งวดนี้มีฮอตเลขได้ฮอตเลขสามตัว
ว่ามัน
ตลาดประเจมถึงแทนอยู่แล้วม่วน
แต่ว่ามันแต่ว่ามันยังอยู่ อัน สองมันเจ้ามันบ่ทันได้มาเลยมันบ่ทันได้
เอามาจับเทียบใส่กันที
เอามาเทียบใส่กัน
เอามาเทียบใส่กันที
บ่แล้วมันมันมีเลขอันนี้นะ
เอาพี่น้องบาทนี้ มักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กันบาทนี้พี่น้องเอ้ย
ชอบก็
พ่อเพิ่นให้ แตว่าสามกะมาอยู่มันมีตัวประกบพ่อเลยบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อที่จริงเลขพ่อเพิ่นสิมีสามมีหนึ่งมีศูนย์
นี่อันนี้บ่ทันมานี่
ครับ
อันนั้นอันเลขอัน
โอ้เขียนมาประกบมาเทียบใส่กัน
คำ สนวดมันถือคู่งวดมันเข้าทุกงวด
โอ้ครับ โอ้คำมันส้นกันนี่ อันคำมันส้นของพ่อนี่พ่อก็จัดเล่นบ่
อืม
อ๋อ
มันเข้าทุกงวด
โอ้มันโอ้มันมาทั้งหนึ่งทั้งหกตัวนี้
บ่อันนี้มันใบอื่นพูนอันใบแต่โดนพูนอันนี้
ครับ
เอามาให้เบิ่งซื่อ นี่ มันมันมันให้ อันหกศูนย์มันบ่นี่
โอ้ของเก่า
ของเก่าน่ะมันให้มันเด่นหกกับหนึ่งนี่มันมาให้หกศูนย์ถือแล้ว
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาพ่อว่าซ้ำนี่ก็คิดถือกแล้วล่ะว่าสั้นถือกแล้วล่ะซ้ำนี่
ถือ ให้กลับได้เลขนะกลับได้
แม่น
อ่า
เพราะว่ามันเข่าเพราะว่ามันเข่าตัวกลับสองงวดเด้
อืมให้กลับได้
มีงวดนี้แล้วมัน มีงวดนี้แล้วมันเข่าตรงๆ
อันนี้ให้ให้ตรงเลยอันนี้ แต่ว่าคันกลับเนี่ยเป็นเลขล่างมาได้
อืม
เลขอยู่นี่นะ คันกลับเป็นล่างเมื่อห้าหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเป็นล่างมาได้ อืมห้าศูนย์
พี่น้องแคปหน้าจอได้วันที่สิบหกกรกฎาคมนี่ พ่อให้วิ่งเงินหนึ่งกับศูนย์แต่ว่าเน้นที่หนึ่ง จับคู่กับ ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดพอ เน้นตัวเดียวเลยหางเดียวป้าสำหรับผู้ทุนหน่อยก็จัดได้แขนคักก็โก้หวกอีก แขนโจโก้ก็มกหวกอีก ส่วนเลขสามตัวนี่ก็ สามหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามศูนย์ห้า เอา สำหรับผู้ทุนหน่อยก็จัดได้พี่น้องหนึ่งเจ็ด ขั้นขั้นหนึ่งเจ็ดมานี่สิเป็นล่างเล่นบ่พ่อ
บน
เป็นบนที่
เจ็ดหนึ่งจะเป็นล่าง
อ๋อ เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้เด้อ ก็มาตามให้พี่น้องเขาแล้วเพราะว่ามันก็
มันกลับมันเป็นล่างเมื่อที่
ก็บ่ได้มาบ่ได้มาแต่เลขออกแล้วเลขออกแล้วก็บ่ได้มาแล้วมันไกลเนาะก็สามอำเภอพุ่น แม่นบ่พ่อพ่อขอบคุณหลายๆครับผมเอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมานกันสุขสุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม